สวัสดีครับ วันนี้ได้ของกินอีกแล้ว เอ่อ ข้าวเหนียวหน้าสังขยา กล่องละยี่สิบบาท เดี๋ยวแกะก่อน อืม แล้วแพ็คมา ดูห่อมาครับผม การห่อ หอม แล้วหอมใบตองด้วย นี่ สุดยอดเลย นี่ โอ้โห หอม หอมมาก นี่ ก้อนละคำเลย อือหือ อืม อร่อยมาก ผมว่ากินหมดสี่อันเนี่ยไม่ต้องกินข้าวแล้ว ดู เนี่ย อื้อหือ สุดยอด หอม อือหือ อร่อย ถ้าเป็นผู้หญิงกินนะ ผมว่านะ อิ่มแน่ๆ สี่ สี่ชิ้นเนี่ย <laughs> ผมยังแบบ อื้อหือ โอ้แต่อร่อย อื้อหือ อื้อหือ อร่อยครับ สุดยอด ไป ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย